โอเค จบเฮียโอ้ได้ใจมูไปด้วยหลุดเลทถือว่าดีเยี่ยม ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Soul Land Advent of the God กันเหมือนเคยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจะมาทำการ ผ่านตัวสุ่มนะครับ กับกิจกรรมใหม่ของเกมเลยที่เพิ่งเข้ามาก็คือกิจกรรมสุ่มกาชาตู้ตัวละครของลูกปีปีตงนะ ตัวไฮไลท์ของเขาเนี่ยคือลูกปีปีตงหรือตามชื่อ ที่เขียนไว้อยู่เนี่ยคือเซียนเหลียนเสี่ยวผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะถูกนะ คือ คนที่เล่นเกมไอเกมถังซานเนี่ย ส่วนมากนะ ผมมองว่า ส่วนมากคนมาเล่นเพราะว่ามีทั้งอ่านนิยายมังงะ ไม่ก็ดูอนิเมะใช่ไหม ซึ่งตัวละครตัวเนี้ย แม่งไม่เหมือน แม่งไม่เหมือนในทั้งหมดอะแม่งไม่เหมือนทั้งมังงะทั้งอนิเมะแม่งไม่เหมือนเลยนะอนิเมะกับมังงะผมแม่งสีทอง สีทองเหลืองใช่ไหมอันนี้แม่งสีชมพู แล้ว costume แม่งผมนึกว่าพวก mermaid อะตอนที่ตัวละครยังไม่เข้านะ ผมไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมไม่ได้แบบคิดอยากจะรู้เพิ่มอะไรอย่างงี้นะ แม่งอย่างกับ mermaid พอเข้ามาอ๋อถึงรู้ว่ามีประวัติตัวละครให้อ่านอะถึงรู้ว่าอ๋อมันคือตัวนี้นี่เอง แล้วก็คือแบบ ไม่เห็นโหดเลย <laughs> ตู้นี้เนี่ย มันเป็นของสำหรับสายพิษอยู่แล้ว และทีมผมเนี่ย ทีมปัจจุบันเนี่ย ใช้ทีมพิษ ผมยืนยันในทีมพิษมากๆมาตั้งแต่แรกนะ จนตอนเนี้ยผม อยู่ที่24ติด29นะครับ24-29 ปัจจุบันนะ ในอนาคตไปต่อแน่นอน แต่ตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้ ก็คือ เราต้องเอาทีมพิษแน่นอน ผมจะพลาดไม่ได้นะ ผมพลาดไม่ได้เลยตัวหอกพิษเสือหลงเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่งเป็นตัวละครตัวไหนในอนิเมะหรือในมังงะเสือหลงเนี่ยทำไมไม่คุ้นอยู่ในสมองก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าเขาบอกกันว่ามันโหดมากสำหรับสายพิษเนี่ยดีมากเป็นตัว damage แล้วก็คือตัวของเสือหลง เสือหลงเนี่ยตัวหอกพิษเนี่ยมันเป็นตัวของการโจมตีเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็จะ damage แรงกว่าปีปีตงอยู่แล้วนะตอนเราต้องเอามาแทนปีปีตงแน่นอน แล้วก็ตัวปักเป้าเนี่ย ตัวปักเป้าเรายังมีไม่มากพอครับ ตัวปักเป้าเนี่ยเรายังมีแค่2ดาว เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดีกว่า พูดเยอะพูดเยอะนะ <laughs> พูดเยอะเกินไปละ ตั๋วเนี่ยมีทั้งหมด121ใบ ตั๋วเงินนะ ตั๋วทองเนี่ยมี21ใบอ่ะก็หวังว่าให้มันจะ ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ คือหวังแค่ว่า คือคาดหวังนะมีความหวังยังมีความคาดหวังอยู่ว่า เอาตัวปักเป้าเนี่ย ซือเสี่ยวอ่ะซือเสี่ยวเนี่ยให้ได้6ดาวนะแล้วเสือหลงอ่ะเสือหลงตัวหอกพิษเนี่ยให้ได้6ดาว สำหรับตัว ลูกของปีปีตงเนี่ยเสียนเลียนเสี่ยวอ่ะเสียนเลียนเสี่ยวอันตัวเนี้ย เอาน้อยเลยคือไม่ได้คาดหวังขอแค่ตัวเดียวพอคืออย่างน้อยอ่ะอยากได้ทุกตัวแหละแต่ว่าปักเป้าต้อง6ดาวแล้วก็หอกก็ต้อง6ดาวก็ดีถ้าหอกได้6ดาวแทนปีปีตงในทีมผมได้เลยนะแล้วก็ใช้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มขอให้ได้ขอให้ได้นะอย่าเปลืองอ่ะคือเราสุ่มได้ เยอะกว่าไอหยินอีกนะ <laughs> เราสุ่มได้อยู่รอบเยอะกว่าไอหยินอีกนะ รอบนี้ต้องมานะ กดไปทีละ7นะกดไปทีละ7เพราะหวังว่าจะได้3ทองในทีเดียวนะลอง เฮ้ย <coughs> กด <laughs> ใจไม่นิ่ง โอ้โหตัวแรกมาอย่างเกลือตัวประกอบ ตัวประกอบและตัวประกอบ แล้วก็ตัวประกอบตัว อู้ปักเป้ามาแล้วเว้ย1ตัวสวย ได้ปักเป้าถือว่าไม่แย่ตามความคาดหวังของเราไว้เลยนะครับ ถือว่าไม่แย่ถือว่าไม่แย่เลยนะ โอเค ทีนี้7ใบเราเสีย7ใบแล้วอุ้ย7ใบเราได้แค่นี้ได้ตัวเดียวเองเหรอวะ ไป <coughs> ไปต่อ ขอทองทุกรอบได้ไหมทองทุกรอบที่กดอะไรเงี้ย จะดีมากเลยนะ ตัวประกอบ มา2ให้1ไม่พอมาถึง2เฮ้ย อ๋อหอกพิษ เฮ้ยโอ้โหมารัวๆเลยมันต้องอย่างนี้ เราได้เสือหลง มันผมว่าอ่านผิดแหละแต่ต้องขอ อภัยไปเลยนะขออภัยตัวผมเองนะ <laughs> โอเค ต่อเราต้องไปต่อเรื่อยๆกดต่อ กดต่อกดต่อ ปึ้งหูย เอ้า ครบทองทุกรอบ ตัวประกอบ ตัว รอบนี้เราได้เสียน เรียก <laughs> โอ้ชื่อแม่งอ่านยากชิบหายนะ เสียเรียนเสี่ยวนะแล้วก็ซื้อแหวนโอเค ซื้อเสี่ยวโอ้ ลิ้นเป็นไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้วเราได้ โอ้ เดี๋ยวเราลองกดไปก่อนเรื่อยๆครับ ครั้งที่3ป่ะหรือ4สับสนแล้วว่ะ <laughs> อ่ะ ตัวประกอบตัวประกอบ ตัวประกอบและตัวประกอบและตัวประกอบเราเนี่ยโอ้โหเฮ้ยผม เอ้ยเอาหลุดเลทซะงั้นกุ้ยเหมย กุ้ยเหมยเฮ้ยเสือหลงได้2ได้ดาวหนึ่งแล้วป่ะ ใช่ไหม เสี่ยหลงเราได้ เราต้องการ เสี่ยหลงอ่ะ6ดาวครับ เสี่ยหลงเราต้องการ6ดาวไป let's go ไปต่อ เฮ้ยผมว่าเรามีสิทธิ์นะเนี่ยถ้าเลทมันออกง่ายขนาดเนี้ย ฟึบ ตัวประกอบตัวประกอบและตัวประกอบโอ้โห
将臣服于我。
เสียนเลนเสี่ย
回眸一笑，百。
ตัวเดียวแน่เลยอ่ะโอ้โหตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยแต่มันออกทองทุกรอบเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันลองใจหลอกเราหรือเปล่าเนี่ย กี่ดาวแล้วกี่ดาวแล้ว อันนี้เพิ่มดาวได้อีก2เป็น5เอ้ยใช่ปะวะ <laughs> เพิ่มดาวได้อีก3เป็น5นะปักเป้าได้5ดาวแล้ว แล้วก็ไอตัวหอกเรา ตัวละหอกเรา พูดเลยกูเนี่ย ตัวหอกเรา ได้มีดาวเดียวโอเค ไปต่อไปต่อเราคาดหวังให้ปักเป้า6ดาว ตอนนี้เหลือปักเป้า6ดาวกับหอก6ดาวนะ ตัวประกอบล้วน ตัวประกอบและตัวประกอบตัวประกอบอุ้ย สวยทองทุก คือผมมองว่าถ้าทองทุกตัวทุกตาเนี่ยก็ไม่เลวนะ ไม่เลวเลยแหละนะ ไปต่อนี่เราครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> นี่เราครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่ โอเค ไปต่อ เฮ้ย เยี่ยมเลย ปะโฮกูอยู่ไหนเนี่ย ไม่ใช่ปักเป้า ไปต่อไปต่อยังเหลือตั๋วอีก72คาดว่าประสบ ผลสำเร็จ หรือเปล่า ตัวประกอบตัวประกอบและประกอบประกอบประเฮ้ย เฮ้ย ตู้นี้มันทำให้ผม ไม่ผิดหวังจริงนะเนี่ย4ดาวและ4ดาวปักเป้า5ดาว ปักเป้า5ดาวหอก4ดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปกดต่อดีครับ ไปต่อ ตัวประกอบ ตัวประกอบและตัวประกอบ โอ้โหตัวนี้มาอีกแล้วมาซะบ่อยเทียวเฮ้ยทองทุกตาเลยนะ ทองทุกตาที่กด7ครั้งเลยนะ เอาละกดต่อแบบเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยประกอบ เฮ้ย สวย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  ปักเป้า6ดาวแล้วเฮ้ย เหลือตอนนี้จาก121ใบ ตั๋วเงินข้างบนเนี่ยเหลือ51ใบแล้วนะแต่ไปต่อครับไปต่อ ไปต่อ ทองทุกรอบเลยเว้ย สวยเลย เฮ้ยหอกอ่ะหอกขาด2ดาวใช่ไหมหอกขาด2ครั้งเองหอกมาหน่อยหอกมาหน่อย ตอนนี้เป้าหมายเราครบแล้วครับขาดแค่หอกนะขาดแค่หอก ตัวหอกมาหอกมาหอก หอก หอกหอกไม่ออกหอกไม่ออก เผลอๆตัวนี้แม่ง เยอะเยอะเลยเยอะเลยชื่อก็อ่านยากกูขี้เกียจอ่านเหลือเกิน <laughs> ได้เยอะอีกโอ้ชื่อก็อ่านยากได้เยอะอีกนะที่เทพธิดา6ปีกเนี่ยนะเซียนเหลียนเจียนะตอนนี้4ดาวแล้วนะ เดี๋ยวเรามาสรุปตอนนี้เหลือ37แล้วกดไปต่อ ไป มีแต่พี่ก้ามอุ้ยรอบนี้เราไม่ได้ทองเว้ยนี่เป็นรอบแรกเลยที่เราไม่ได้ทองและแม่งมีแต่ไม่ <laughs> มันเป็นอะไรทำไมมันต้องสอนทำไมมันต้อง แบบ เหมือนกันน่ะทำไมมันให้1อ่ะไม่ให้1ถึง2แล้ว3มาเลยอ่ะนะ <laughs> มี1ถึง2โอเคไปต่อเรายังขาด ตัวหอกนะ ตัวหอก ปึ๊บ หอกมา โอ้โหหลุดเลท จูจูชิง หลุดเลทก็อยากจะได้นะก็อยากจะทำเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ อุ้ย <laughs> อุ้ย100 กว่าใบ100 กว่าใบไปไหนหมด ปึ๊บ ปึ๊บ พิษซ้อน2และเอ้ยโอ้โห มารัวๆ ตัวอ่านยากเหลือ16แล้วนะครับไปต่อ แม่งใช้หมดแน่เลย121ใบผมว่านะ แต่ผมต้องการที่จะ เอาหอกพีช หอกพีช หอกพีช และ ตัวเดียวนะครับตัวเดียว ตอนนี้เท่าไหร่แล้วพี่ลืมขาดอีก1ดาวเนี่ยขาดหอกพิษอีก1ดาวเนี่ยคุณ ขาดหอกพิษ1ดาว ขาดหอกพิษ1ดาวมาเถอะ นะ หอกพิษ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 หอก ฮึบ อย่า ฮึบ ผู้หญิงล้วน อ๋อ แล้ว เป็นตัวที่ไม่ต้องการ120ตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด119ใบแล้วนะตั๋วเงินเราใช้ไปทั้งหมด119ใบแล้วเรากำลังลงสู่ตั๋วทองนะครับ ตั๋วทองเรามี21ใบเรากด <laughs> ทำไมมันใช้เยอะผลประกอบการมันดีหรือเปล่าเนี่ยลองกดไป กดไปกดไป ผลประกอบการต้องดีเลยนะ หอกพิษหอกพิษตัวเดียว ตัวเดียว
可认的
ตัวเดียว
利灵土
ตัว ตัว ตัวไม่มีสักตัว20กำลังคิดหนักอยู่นะครับ กดยังไงเราก็ต้องกดต่อครับคือเราขาดแค่ตัวเดียวอะเราขาดแค่ตัวเดียวยังไงก็ต้องกดต่อนะ
你见过
ไปอย่างรัวๆไปอย่างรัวๆมาอย่างแน่น โอ้โหเนี่ยพอใช้คือใช้ตัวทองปุ๊บแม่งเริ่มออกลายแล้ว ออกลายที่ว่าไม่ออก <laughs> ไปต่อไปต่อกดหนึ่ง ไป มาแบบกล้ามและกล้ามและก็กล้ามตู้แห่งกล้ามหรือไงถังซานมา โคตรหลุดเลนเลย ดูได้ไหม เสือหลงอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ใจเริ่มแป้วแล้วนะตอนแรกๆออกอย่างทองทองทุกรอบ หลังๆนี่ ไม่ออกเลยนะหอก วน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 ตอนนี้ยังใช้ความเชื่อเราทำอะไรไม่ได้นะครับใช้ความเชื่อวนไปที่หน้า วนเข้าไปที่หน้า และกดไปหนึ่งที ของการสุ่ม7รอบ มีแต่ตัวไซส์เดียวกัน ไซส์เดียวกันและซ้ำและให้1 ถึง 3 <laughs> ไม่ใช่แค่1แต่ให้ถึง3เลยนะ หัวแดง หัวแดง เฮ้ย อันนี้จริงๆนะเนี่ยใช้ตั๋วทองแม่งไม่ออกเลยว่ะ <laughs> ต้องกดอะยังไงก็ต้องกดอะมันขาดแค่หนึ่งอะ <laughs> โอ้เกลือจัด เกลือจัด แต่ต้องไปต่อครับ ไปสิไป
可认莅临土。
เฮ้ย แม่งไม่ออกเลยว่ะ เนี่ยใช้ตั๋วทองแล้วแม่งไม่ออกเลยจริงๆนะ แต่ผมต้องไปต่อ ต้องไปต่อ ไปต่อ <laughs> ผมต้องไปต่อ โอ้ยกูปวดใจ ปวดใจจริงไหนลองดู เนี่ยมันขาดแค่1ดาวเว้ยคุณ โอ้โหลองเพิ่มดาวดู มันขาดแค่1ดาวนะมันขาดแค่1ดาวจริงๆนะ ขอเถอะนะขอไป อย่าบอกนะว่าใช้หมดเลยอ่ะใช้หมดนี่แม่งโคตรเกลือ เอา ไป ไป แม่งมีแต่ตัวกล้ามตัวทองเริ่มไม่ออกเราเริ่มคลิกรัวๆกันแล้ว ออกหน่อย หอกไม่ใช่ปักเป้ามึงออกมาตอนแรกกูดีใจหรอกแต่มึงออกมาเยอะไปแล้ว เฮ้ยใช้เยอะมากเลยอ่ะผมว่าผมใช้ตั๋วเยอะเกินไปว่ะ ตู้อื่นไม่มีแล้วนะ <laughs> ตู้อื่นผมไม่ โอเค จบเฮ้ย โอ้ใต้มูไปด้วยหลุดเลทถือว่าดีเยี่ยม พอ <laughs> พอนะพอ ผมจะสรุปให้ฟังนะว่าเราเสียอะไรไปบ้างแล้วเราได้อะไรไปบ้าง ก่อนกดเรามีตั๋วเงิน121ใบนะครับ121ใบตอนนี้เหลือ2เราเสียไปทั้งหมด119ใบนะครับ และก่อนกดไอตั๋วทองเนี่ย เราก็มี21ใบเหมือนกันครับ <laughs> ตอนนี้เราเหลือ11เราเหลือ ตอนนี้เราเหลือ11เรา เสียไป10ใบ เราเสีย10ใบ โคตรเยอะเลยนะครับโคตรเยอะ ตอนนี้ เราก็มาดูผลประกอบการของเราดีกว่าผลประกอบการ งงเลยสุ่มเยอะจนงง ตอนเนี้ย เต็มไปหมดแล้วเดี๋ยวเรากดเพิ่มดาวทั้งหมดไปเลยนะครับ ค้าง โอ้มีแพ็คให้เติมเงินซะด้วย ไว้ก่อน นี่คือผลประกอบการของเรา ไต้มู่ไป จาก6ดาวผมเป็น7ดาวเป็น1ดาวเป็นกลายเป็นดาวน้ำเงินแล้ว โอ้โหแล้วก็ตัว เสียน <laughs> ชื่ออ่านยากเหมือนเดิมไปเสียนเหรียญเสียนเหรียญเสี่ยวนะเสียนเหรียญเสี่ยวเนี่ย ได้7ดาวเหมือนกันนะครับ จูจูชิงเนี่ยเป็น2ดาว กุ้ยเหมย1ดาวนะแล้วก็ เสือหลง ชื่อโคตรไทยเลยว่ะเสือหลง เสือหลงเนี่ย ได้6ดาวตามคาดหวังปักเป้า8ดาว อันนี้น่ากดต่อให้ได้เหลือเกินแต่ผมว่าคงไม่ออกแล้วนะ หลังๆมาเราเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วนะว่าแม่งเกลือนะครับโอเคแต่ว่าผลประกอบการถือว่าเยี่ยมเลยนะ โอเค ถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยม เท่ากับว่าถ้าสมมุติผมไม่กดตู้ปักเป้ารอบแรกรอบพิษตู้แรกของปีปิตงเนี่ยตอนแรกผมมี2ดาวใช่ไหมถ้ามารอบนี้ผมก็กดแล้วก็ได้6ดาวนะ ถือว่า perfect เลยนะได้6ดาวตู้ได้ทั้งปักเป้าได้ทั้ง3ตัวเลยครับ rate up ได้6ดาวหมดเลยนะ ได้6ดาว up หมดเลยโอเคทีนี้ก็มีแต่ตัวประกอบนะตัวประกอบตัวประกอบและตัวประกอบ บานเบอร์นะครับโอเคถือว่าผลประกอบรับดี ดีในความหมายที่ว่าผมกดในงบของผมเนี่ยได้นะครับในงบในใบที่ผมได้ พูดงี้ดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆโอเค เดี๋ยวอนาคตเปลี่ยนตัวแน่นอนครับ ตอนนี้ทีมเป็นอย่างนี้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถือว่า perfect ดีเยี่ยมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนครับ